เรียนท่านรองอธิการบดีอาวุโส ท่านผู้บริหารคณาจารย์ และที่สำคัญอย่างยิ่งในวันนี้ก็คือนักศึกษาของเราทุกคน ก่อนอื่นผมก็ขอต้อนรับนักศึกษาในโครงการพัฒนาบุคลากรภาครัฐและเอกชนสู่ประชาคมอาเซียน เข้าสู่วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามและผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสมนะครับ ที่พวกเราก่อนที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวิทยาลัย เราจะได้รับรู้ประวัติของวิทยาลัยนะครับ ก็รับรู้จาก Presentation ที่ผ่านมานะครับ วิทยาลัยของเราเป็นวิทยาลัยที่ค่อนข้างใหม่ ผมไม่อยากจะเรียกเป็นวิทยาลัยใหม่ละ เพราะว่าเกิน 5 ปีมาปีนี้เข้าสู่ปีที่ 8 นะครับเพราะฉะนั้นเรามีพื้นฐานการจัดการศึกษามาเกือบ 50 ปี แต่วิทยาลัยของเราเป็นวิทยาลัยใหม่ พูดง่ายๆว่าเรามีประสบการณ์ แต่เราพยายามสร้างสิ่งที่ใหม่ขึ้นมานะครับใน Presentation ก็จะมีปัญหาอยู่บ้างที่ว่าด้วยความที่ว่าสังคมเศรษฐกิจเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว วิทยาลัยของเรามีความมุ่งหวังนะครับ ว่าเราจะต้องสร้างบุคลากรในอนาคต เราต้องเร็วกว่าสังคมเศรษฐกิจต่างๆภายนอก เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า 7 ปีที่ผ่านมา เราทำอะไรไว้เยอะมาก และทุกวันนี้ Presentation นี้ก็ยังไม่ได้เสนอภาพลักษณ์ที่แท้จริงในปัจจุบันของวิทยาลัย เหตุผลเพราะว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วครับนะครับ ที่ทุกท่านได้เห็นคือสิ่งที่เราได้ทำมานะครับ และสิ่งที่ทุกท่านจะได้สัมผัสต่อไป ผมคิดว่าเราคงจะต้องสร้างอนาคตของวิทยาลัยร่วมกัน เราเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยแล้ว ถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของวิทยาลัย เราคงจะต้องร่วมกันสร้างวิทยาลัยของเราให้เจริญก้าวหน้าและมั่นคงยั่งยืนต่อไป มีคำกล่าวว่า education is exquisite คำว่า education คือการศึกษาทุกคนคงทราบดี exquisite คือเอกสิทธิ์นะครับคำนี้มีความหมายอย่างยิ่งครับ หมายความว่าการศึกษาสร้างเอกสิทธิ์ให้กับเราทุกคนคำว่าเอกสิทธิ์หมายถึงสิ่งที่เราสามารถสัมผัสได้โดยที่คนอื่นสัมผัสไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการศึกษาของวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามที่เราได้พูดถึงใน Presentation และในอนาคตที่พวกเราจะได้สัมผัส เราพยายามครับที่จะให้ประสบการณ์ที่ดีที่สุด และพยายามที่ให้นักศึกษาทุกคนนะครับได้ exquisite หรือเอกสิทธิ์จากความรู้นะครับ แต่เราไม่สามารถทำได้หรอกครับ ถ้าเผื่อว่าคณาจารย์ของเราผู้บริหารของเราทำฝ่ายเดียว นักศึกษาทุกคนคงจำเป็นนะครับ ที่จะต้องสร้างเอกสิทธิ์ในความรู้ของทุกคนด้วยตัวของทุกคนเองด้วยนะครับ ข้อแรก การศึกษาที่ดีที่สุด การจัดการศึกษาที่ให้ประสบการณ์ที่ดีที่สุด คือการเข้ามาสร้างเครือข่ายด้วยกัน เรียนรู้ด้วยกัน เรียนรู้จากบทเรียน เรียนรู้จากคณาจารย์ และเรียนรู้จาก เพื่อนๆด้วยกัน นะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราคงจะต้องใช้เวลาที่จะเข้ามา ผมเข้าใจว่าพวกเราบางคนอาจจะมาจากพื้นที่ที่ไกลกว่าคนอื่น นะครับ แต่การเข้ามาผมคิดว่าเป็นการสร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุด นะครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาถ้าเผื่อว่าจริงๆเรามีเกณฑ์ของการเข้ามาศึกษาภายในวิทยาลัยของเรา ถ้าเราทำได้มากกว่าเกณฑ์ ผมคิดว่าเราจะได้ประสบการณ์และได้คุณค่าจากการศึกษา มากที่สุด นะครับ การศึกษาคือเอกสิทธิ์ เคยสังเกตไหมครับ คนบางคน นั่งฟังเพลง ได้เป็นวันๆ ทั้งๆที่พวกเราอาจจะคิดว่าน่าเบื่อ คนบางคนเดินผ่านภาพเขียนแล้วสามารถยืนดูได้เป็นชั่วโมง ทั้งๆที่พวกเราก็คิดว่ามันคือภาพเขียน คนบางคนเห็นสูตรคณิตศาสตร์แล้วเห็นความสวยงามในสูตรคณิตศาสตร์ นี่คือ exquisite ครับ นี่คือเอกสิทธิ์ เหตุผลที่เขาเห็นความสวยงามเพราะเขารู้ นะครับ เพราะฉะนั้นในวันแรกของการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวิทยาลัย วิทยาลัยสามารถที่จะให้ประสบการณ์ได้ แต่พวกเราจะต้องรับและต้องขวนขวายที่จะรับนะครับ และพวกเราจะเป็นนักการศึกษาที่วันหนึ่งมองทฤษฎีการศึกษา แล้วเห็นความงามของมัน พวกเราจะเป็นนักรัฐประศาสนศาสตร์นะครับ ที่มองเห็นโครงสร้างในการบริหาร แล้วเห็นความงามของมัน พวกเราจะเป็น นักบริหารธุรกิจ นะครับ ที่เห็นความงามในการบริหาร เห็นความงามในสติปัญญาที่สามารถสร้างความมั่งคั่งได้นะครับ ถ้าจบไปแล้วได้เพียงปริญญา ผมว่าน่าเสียดาย นะครับ และสิ่งที่วิทยาลัยจะช่วยเราได้ คือเราให้โอกาส เราเปิดประตูทุกประตู แต่พวกเราจะได้เอกสิทธิ์นี้หรือไม่ขึ้นกับพวกเราเองนะครับ ผมขอให้ทุกคนโชคดี และขอให้ทุกคนได้ประสบการณ์ที่ดี ได้เครือข่ายที่ดีที่สุดจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม ขอบคุณมากครับ